Let's go.
Freedom. Freedom. What?
I need you. Baby, I'm falling for you. Baby, I'm falling for. Baby, I'm falling for you. You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done.
เรากำลังจะขึ้นไปชั้น ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งชั้นนั้นจะมี Blue Sky และ Executive Lounge นะคะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่า Lounge หน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมเนี่ย นี่ Blue Sky เอ้าก็นี่คือ Lounge ของเขานะคะ สามารถเข้ามาดูด้านซ้ายมือนี้จะมีอาหารนะคะ นี่มี snack ให้ มีที่นั่งนะคะ นั่งตรงนี้ก็ได้นะ อ่า และนี่ก็คือ มีอาหารด้วย นี่มีอาหารนะคะ มีหลายหลายสิ่ง เริ่มห้าโมง อันนี้ยังกิน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแปดนาทีนะคะ อ่า มีนี้เขาจะหมดสี่รอบนี้ของเขาจะเป็นคล้ายๆ supper นะคะ จะหมดตอนสี่โมงครึ่ง เรามาเนี่ยใกล้จะหมดละ ก็มีให้เลือกกินได้นิดหน่อยนะคะ นี่นี่ มีน้ำส้มด้วย อันนี้น้ำส้มคั้นสดเลยเหรอคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำส้มคั้นดีกว่านะคะ สโคนด้วยนะคะ เมื่อสักครู่เราทานไปแล้วคือชาและของว่างยามบ่ายตอนบ่ายสามถึงสี่ครึ่งตอนนี้ทุ่มไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งถึงทุ่มจะเป็นค็อกเทลยามเย็นนะคะ จะมี อันนี้คือหมึกนะคะ ที่จะ ทอด ในตู้นี้เอาได้หมดเลยนะคะ ของก็เหมือนเดิมนะคะ แอลกอฮอล์ก็ทำ
Topsy turvy,
โอเค เข้ามาปุ๊บ จะเป็นลักษณะตัว วี ป้านๆนะคะ ห้องเราอยู่ตรงนี้นะคะ ออกจากลิฟต์มาอยู่ตรงนี้ เข้ามาปุ๊บเลยสิ่งที่อ่ะโอเค มืดแล้ววันนี้มามืด มีน้ำให้สองขวด มีผ้าขนหนูผืนเล็ก มีไดร์เป่าผมนะคะ นี่คืออุปกรณ์เยอะแยะเลย จะมีแปรงสีฟัน โอ้โห หลายอัน มีที่โกนหนวด มีหวี อุปกรณ์เซ็ต มีหมวกคลุมผมนะคะ ส่วนด้านนี้ body lotion ด้านนี้เป็น ล้างมือ ด้านบนมีแก้วให้สองใบนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ มีที่นั่งอาบด้วย อุ้ยไฟดับ โอเค ไฟติด มีที่นั่งอาบด้วยนะคะ มีแชมพูและ ครีมอาบน้ำให้ ด้านนี้เป็นฝักบัวนะคะ มาดูด้านในห้องนะคะ หลังจากเปิดเลื่อนประตูปิดห้องน้ำนี่เลื่อนประตูปิดห้องน้ำ มีชุดสำหรับไปว่ายน้ำสองชุด มีรองเท้าแตะให้นะคะ มีเซฟให้ มีเอ่อมีถุงนะคะ อันนี้เป็นที่ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ มีถุง ด้านนี้มีอะไร มีถุงสำหรับเวลาเราใส่ของ ลงไปไหนมาไหนนี่นะคะ มีถุงกระดาษให้นะคะ For your convenience during stay อ๋อ ไม่ได้ให้เลยนะคะ ใช้สำหรับมาอยู่ที่นี่เฉยๆ อย่าเอาของเขาไปนะเรา มีกระจกบานใหญ่ มีที่วางของนะคะ ด้านล่างก็ที่วางรองเท้า ด้านนี้มีทีวีนะคะ เซ็นทรัล เซนทาราแกรนด์ at เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะคะ มีน้ำให้ด้านนี้อีกสี่ขวดเลยค่ะ ส่วนด้านในนี้ ตู้เย็นนะคะ โอเค อ่า เราก็มีของเรามาแช่ไว้แล้วนะคะ ไม่ใช่ของเขา มีแก้วน้ำต่างๆ มีชากาแฟ อันนี้เราสามารถเอากลับบ้านได้ค่ะ อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ โอเค โอ้โห นี่ก็เป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะมีผลไม้นะคะ เป็น Welcome Fruit นะคะ มี
Heart is breaking. Look at all the good things we have. Shadows on the sand and ice cream melting in my head.
เรามาดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ โอ้อันนี้จะเป็นวิวของสวนรถไฟค่ะ ด้านนู้นนะคะ คือสวนรถไฟ ด้านนี้ก็คือตึกปตทนะคะ ถ้าเรามองมาทางนี้ก็คือห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เอง มองไปด้านล่างนะคะ จะเห็นสระว่ายน้ำอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูสระว่ายน้ำกันนิดนึงดีกว่านะคะ
Look at all the good things we have. Ooh, look at all the good things.
อ๋อ โอเค ด้านนี้
นี่ล็อบบี้นี่
ชั้น L คือล็อบบี้ ชั้น แอล แอล คือฟิตเนสนะคะ อันนี้คือ car park แล้วก็ชั้น สาม Executive Office ส่วนด้านบนคลับนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ชั้น สิบหก เป็นคลับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เราอยู่ชั้น ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ก็เป็นคลับเลาส์แล้วก็เป็น Blue Sky Bar นะคะ ด้านนี้คือชั้นล็อบบี้นะคะ Lower Lobby แอล แอล จะมีห้องอาหารฮากิ สวนบัว มี Wellness Center ก็คือมีสปา เซนวารี มีฟิตเนส มี Medical Center และมี Swimming Pool สระว่ายน้ำค่ะเอาภาษาไทยก็มีไม่อ่านนะ อ่านไป จากลิฟต์ออกมาเป็นห้องอาหารฮากินะคะ เป็นห้องอาหารญี่ปุ่นค่ะ เราจะเดินต่อไปที่ Wellness นะคะ Wellness ก็คือเดินไปทางโน้นนะคะและด้านในด้านนี้จะเป็นสปาเซนวาลีนะคะ ราคา Special Price สองพันห้าร้อย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน มีร้านอร่อยเลิศกับคุณหลีดด้วยนะคะ ด้านนี้เป็นฟิตเนสนะคะ Operation Hour ก็คือเวลาเปิดคือหกโมงถึงห้าทุ่มเสาร์อาทิตย์หกโมงถึงสองทุ่มเด็กอายุ สิบหก ห้ามเข้านะคะ ที่นี่เขาก็มีให้เราเป็นสมาชิกได้ด้วยนะคะ หกเดือน หมื่นเจ็ดพัน สิบสอง เดือน สองหมื่นสามพัน ต่อคน จอดรถฟรี สิบสอง ชั่วโมงสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ เครื่องออกกำลังกายก็มีหลายแบบนะคะ นี่ก็มีลู่วิ่งนะคะ โอ้โห เยอะเลย มาดูด้านในกันหน่อย เขามีด้านในด้วยนะคะ โอ้ ด้านในนะคะ ก็มีเครื่อง โอ้โห เยอะเลยนะ โอ้โห นี่ มีเครื่องหลายประเภทเลยนะคะ ด้านในจะมีที่นั่งพักและมีเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ โอเค อันนี้ โอ้โห เยอะเลย ห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำหญิง ด้านนี้จะเป็นล็อกเกอร์ค่ะ เป็นล็อกเกอร์นะคะ มีล็อกเกอร์ มีห้องซาวน่าอยู่หนึ่งห้อง และด้านนี้ค่ะห้องอาบน้ำนะคะ ถือว่าครบครันนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ด้านนี้เป็นสวนบัวรีสอร์ทนะคะ เดินถัดออกมาด้านนี้ก็เป็นที่นั่ง แล้วก็มีศาลาอยู่ด้านหน้าค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนนะคะ เป็นสวนต่างๆ นี่เป็น swimming pool ค่ะ swimming pool บันไดที่เราเห็นด้านนี้เนี่ย นี่ด้านนี้สามารถเดินขึ้นไปลานจอดรถได้นะคะ คนที่จะมาเล่นฟิตเนสก็สามารถที่จะมาแล้วก็ลงมาแล้วก็มาตรงนี้ได้ค่ะ สวนหย่อมเล็กๆตรงนี้นั่งที่นั่งสำหรับสูบบุหรี่นะคะ ด้านโน้นมีสะพานสามารถที่จะขึ้นไปได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือสระว่ายน้ำได้เกาเหลาเป็ดมาแล้วเราก็ได้สลัดนะคะ สลัดมีกิมจิด้วย มีเนย มีมะนาวด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นผัดยอดอ่อนทานตะวันค่ะ นี่มีชาเย็นด้วยนะ ชาตานมมาแล้วค่ะ ไข่กระทะจตุจักรสไตล์นะคะ จะมีสไตล์ดั้งเดิมและอันนี้จตุจักรจะมีแซลมอนค่ะ
โอ้มีแซลมอนด้วย
ที่นี่ ที่นี่คนเยอะนะคะ เราอาจจะถ่ายอาหารได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าของทานเยอะมาก มีหลายซุ้มนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีนึงซุ้มแรกนะคะ ก็มีซุปกิมจิด้วย มีอาหารญี่ปุ่นด้วย เอาไปดูเลยดีกว่า ตั้งแต่เครื่องเลย ซุปกิมจิ อันนี้กิมจิ มีโซบะด้วย โยเกิร์ต สลัด dressing น้ำอะไรเนี่ย เฮ้ย มี healthy drink ด้วย บำรุงผิวพรรณนี่ น้ำแตงกวาเชอร์รี่ แล้วก็มิ้นท์อันนี้นม อันนี้ถั่วเม็ดอะไรต่างๆ อันนี้เป็นปลาดอลลี่ อันนี้หมดแล้ว แฮมหมู ด้านล่าง อันนี้คือด้านล่างนะคะ แต่ว่าด้านบนในส่วนตรงนี้เขาจะมีเป็ดด้วยนะคะ มีเป็ดแล้วก็จะมีเป็นมะนาวดองนะคะ อ่า ดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นกาแฟโบราณใช้ชาตามือ มีน้ำชามกาแฟร้อน มีพวกน้ำนะคะ น้ำดื่มต่างๆ น้ำฝรั่ง น้ำกระเจี๊ยบ นี่น้ำอะไรเนี่ย น้ำดื่มฟิวชั่น น้ำเปล่านะคะ ส่วนด้านนู้นน่าจะต้องเสียตังค์ อันนี้เป็นจตุจักรคาเฟ่อะ มาดูด้านนี้ อันนี้จะเป็นไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ พาสต้า ต้มซุปกระดูกหมู ส่วนด้านนี้เป็นที่เราสั่งนะคะ อันนี้จะมีให้สั่งได้ จะมีไข่กระทะ มีออมเล็ต ด้านนี้เป็น egg Benedict อันนี้เป็นอาหารอินเดีย อาหารเวจจี้ มีถั่ว อันนี้เป็นเต้าหู้ แกงกะหรี่เต้าหู้ อันนี้เป็นมัสมั่น อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ถั่วอินเดีย น่าจะเป็นคล้ายๆข้าวอินเดีย แล้วก็มีแป้ง กว้างมากนะคะ ด้านในก็นั่งได้ เรามาดูอาหารต่อ อันนี้เป็นเบคอน อันนี้ลายก๋วยเตี๋ยว ขนมจีบ เดินมาด้านนี้ จะเป็นหมูย่างอะ หมูย่างหมดไปแล้ว เขากำลังย่างอยู่ อันนี้ข้าวเหนียวมั้ง ข้าวเหนียวห่อ อันนี้ข้าวสวยเนาะ ผัดวุ้นเส้นเนาะ อันนี้ข้าวมันไก่ ด้านนี้เขาจะให้ อันนี้ผัด ผัดจานตะวันยอดอ่อนหมดไปแล้วนะคะ อันนี้หมู หมูผัด เต้าหู้นะคะ ด้านนี้จะเป็นพวกโจ๊กข้าวต้ม อันนี้โจ๊กข้าวต้ม มันเป็นน้ำเต้าหู้ ที่นี่เขามีแปลกเนาะเขามีโรตีกล้วยหอมด้วยแล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วย มีอะไรให้กินนะเนี่ย นี่ซอสชาไทยกับนมข้นหวาน มาดู table สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตรงแรกเลย โอ้ขนมปังนะคะสไลด์ โอ้โห น้องก็ทำวัฟเฟิลอันนี้สั่งได้เหรอคะ อ๋อ อยู่ซุ้มนู้นใช่ไหมคะ นี่เป็นขนมปัง ขนมปังธัญพืชต่างๆนะคะ นี่ก็เนยหลายรูปแบบหลายสไตล์ อันนี้ขนมปังกำลังอบเลย นี่ครัวซอง ครัวซองนมสด ครัวซองธัญพืช อันนี้ก็เป็นขนมที่ปราศจากกลูเตนนะคะ บางคนแพ้แป้งจากกลูเตน อันนี้ขนมปังปราศจากกลูเตนนะคะ เป็นแบบนี้ แต่อันนี้ก็มีกลูเตนนะคะ เป็นบางอย่าง อืมอันนี้น่ากินโดนัทด้วย มาดูด้านในเนี่ย โอ้ อันนี้น่ากินนะ ขนมปัง สังขยาไส้ทะลัก เอ๊ะ อันนี้มันไม่ใช่สังขยา มันเป็นไส้หมูนะ แต่จริงๆแล้วเขาจะเป็นสไตล์แบบนี้กัน โอ้ อันนี้พุดดิ้งขนมปังน่ากินมาก นี่อันนี้ทำแต่ไม่เห็น มีอะไรบ้างนะคะเนี่ย ขนมปังถังทอง ขนมแพนเค้ก วัฟเฟิล toast นะคะ เฮ้ย อันนี้น่ากินอ่ะ banana อะไรเนี่ย อ่ะ มาดูถัดไปดีกว่า อันนี้เป็นชาต่างๆนะคะ ก็มี green tea มี chamomile มี English ต่างๆ มีมะนาวให้ด้วย แล้วด้านนี้ก็เป็นน้ำร้อน แล้วก็มีนมค่ะ เราก็นั่งอยู่ใน The Club Benefit ของทางเซนทารานะคะ เดี๋ยวจะขอสรุปราคาสำหรับที่เรามาหน่อยค่ะว่าราคาเท่าไหร่คะ
ครับ ราคาสำหรับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ โรงแรมเซนทาราแกรนด์ลาดพร้าวมีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือ Deluxe นะครับ Deluxe เนี่ยถูกสุด สามพันห้าร้อย ราคาเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ Premium Deluxe เนี่ย สามพันแปดร้อย ซึ่งต่างกันคืออยู่ชั้นสูง Deluxe ก็จะอยู่ชั้นต่ำแต่ห้องก็คล้ายๆกันนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือ Deluxe Club ห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ก็คืออันที่เราเลือกมา
ครับ ตอนแรกผมก็จะเลือกแบบถูกสุดแต่ตัดสินใจเลือก Deluxe Club เพราะว่าเราได้ Club Benefit ซึ่ง Club Benefit เนี่ยสามารถเข้าใช้บริการห้องคลับเล้าได้ตั้งแต่
อืม
หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะมีอาหารบริการของว่างให้บริการ
ห้า
ห้ารอบเลย
ค่ะ รอบเช้าก็จะเป็นอาหารเช้า
นะ
breakfast ที่ หกโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็จะเป็นอาหารเช้าเต็มรูปแบบอะเนาะ เต็มลาย อาจจะไม่เท่ากับห้องด้านล่าง แต่ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะคะ
ซึ่งอาหารเช้าเนี่ยถ้าด้านล่างเนี่ยก็จะเลิกแค่ สิบครึ่งแต่ด้านบนเนี่ยสามารถทานได้ถึง
ใช่
สิบเอ็ดโมง
ค่ะ อีกนิดนึงอาหารเช้าของขั้นด้านบนจะเป็นอาหารลายที่น้อยกว่า
เดย์
แต่ว่าบางอย่างจะเป็นคือจะมีพรีเมียมอย่างเช่นมีเป็ด ที่ที่จะเพิ่มมาเป็นเป็ดเหมือนเป็ดเป็ด roast duck เป็นเป็ดย่างอะค่ะ
แล้วก็น้ำส้มคั้น
นะคะ อ่าแล้วก็น้ำส้มนี่คั้นสดๆจากจากตู้เลยนะคะ แล้วรอบต่อไปก็
รอบที่สองคืออาหารกลางวันก็เรียกว่า midday soup
ค่ะ
midday soup ก็อาจจะเน้นเป็น light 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 lunch ก็คือจะเป็นซุปเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ เที่ยงเออไม่ใช่สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้คือเวลา midday soup
Midday soup นี่ค่ะก็คืออาหารที่เราน่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะมาทาน midday soup กัน แล้วก็ช่วงบ่ายก็เป็น afternoon tea นะครับ ก็เป็นอาหารและชาของว่างนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายสามยันถึงเอ่อสี่โมงครึ่ง
ช่วงนั้นก็จะเป็นคล้ายๆทานน้ำชาเนาะแล้วก็มีขนม
ครับ
ต่างๆนะคะแล้วก็รอบถัดไปก็จะเป็นรอบ
ก็เป็น evening cocktail
ค่ะ
อาหารค็อกเทลยามเย็น ก็ห้าโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง ส่วนใหญ่ที่เรามาทานก็จะอาจจะเป็นพวกอาจจะมีติ่มซำบ้างถูกไหม
ใช่
แล้วก็มีขนมปังมีอ่าแล้วก็มีไวน์
ซึ่งรอบนี้จะเป็นแอลกอฮอล์สามารถสั่งได้แอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ทุกอย่าง
มีแอลกอฮอล์ ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือวิสกี้หรือว่าพวกค็อกเทลก็สั่งได้หมดส่วนรอบสุดท้ายก็จะเป็นรอบ
ครับผม post dinner
post dinner
ของว่างก่อนนอน
ซึ่งก็ว่าไป
สองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ก็ไม่ค่อยมีคนมาทานแล้วเพราะว่าทานตอน
มีอะไรมีมาการอง
เย็น มีมากระลองนิดหน่อยแล้วก็คิดว่าการรีวิวของเรานะคะก็จะเป็นข้อมูลนะคะให้สำหรับเพื่อนๆใช้ในการตัดสินใจแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยวคนละครึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะใครมีคำถามหรือว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เขียนมานะคะก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปถัดๆไปค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ